วิเคราะห์บอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ประจำวันศุกร์ที่ 19 เมษายน 2567 ระหว่างคู่กาญารี vs ยูเวนตุส ที่สนามยูนิโปลโดมุสเวลา 1:45 น.เรทราคาบอลยูเวนตุสต่อครึ่งควบลูก สถิติผลงานใน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มโดยกายารีชนะไป 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 เกม ส่วนยูเวนตุสก็ชนะ 2 เสมอ 2 เกม และแพ้ไป 1 เกมเท่ากัน และใน 5 เกมที่เคยพบกันทั้งสองทีม กายารียังไม่เคยชนะยูเวนตุสสักนัดเดียวแถมทั้ง 5 เกมคือแพ้ทั้ง 5 เกมเลยด้วย ส่วนยูเวนตุสจากที่เคยเจอก็ชนะไปได้ทั้ง 5 เกม และไม่แพ้หรือเสมอเลย
มาเช็คความพร้อมของเจ้าบ้าทัพชาวเกาะกายารีภายใต้การทำทีมของคลาวดิโอ รานิเอรีผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ 2 นัดส่วนสภาพความพร้อมนั้นตัวเจ็บมีแต่หน้าเดิมๆและที่เพิ่มเติมนั้นคือจะได้ 2 แข้งแกนหลักอย่างนาอีตัน นานเดสและอเลซานโดร เดโอลาพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขจะมาในระบบ 3-5-2 แดนกลางจะวางอเลซานโดร เดโอลากับอิบราฮิม ซูเลมาน่าคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุน2หัวหอกในแดนหน้าอย่างซิโต ลูวุมโบและเอลดอร์ โชมูโรดอฟคอยล่าสกอร์ในเกมนี้ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนทัพมาลายยูเวนตุสภายใต้การทำทีมของมัสซิมิเลียโน อเลกรีผลงานในลีกช่วงหลังย่ำแย่ 5 เกมหลังสุดคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมวันนี้จะเสียผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างไวเช็คเชสนีที่เจ็บคาดว่ามือสองอย่างมัตเตียเปรินจะลงเฝ้าเสาแทนนอกจากนี้ยังไม่มีมอยคีนกองหน้าสำรองที่เจ็บแต่ข่าวดีคือจะได้อาคาดิอุสมิลิกกองหน้าอีกรายที่หายเจ็บพร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกได้อีกครั้งด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 แดนกลางจะวางมานูเอล โลคาเตลลี่กับอาเดรียน ราบิโอคอยปั้นเกมสนับสนุน2หัวหอกในแดนหน้าอย่างเฟเดริโก เคียซาและดูซานวลาโฮวิชลงล่าตะข่ายในเกมนี้
ทัศนะเจ้าบ้านกายารี ผลงานในบ้านช่วงหลังทำได้ดีมากๆ เพราะไม่แพ้มา 4 เกมติดต่อกันส่วนทางฝั่งของทีมเยือนยูเวนตุสผลงานนอกบ้านย่ำแย่ไม่ชนะมา 5 เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วเรทราคาเปิดออกมาให้ทัพมาลายเป็นฝ่ายบุกมาต่อครึ่งควบลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองเจ้าบ้านดีที่สุดครับ เพราะกายารีเล่นในบ้านได้ดีเสมอทั้งนาโปลีและชนะอตาลันตามาได้ถือว่าไม่ธรรมดาแถมช่วงหลังยูเว่เล่นเหมือนหมดไฟฟอร์มห่วยจัดไม่ชนะนอกบ้านมา 5 เกมติดแบบนี้บอกเลยว่าเจอกับงานหนักแน่นอนดังนั้นมองว่าอยู่รองเจ้าบ้านกายารีได้ลุ้นเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ ผลบอลที่คาดเสมอ 1-1 อัตราความมั่นใจ 8-10
ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบวก VIP ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยและในกลุ่มยังมีพรรคพวกแทงบอลกันเยอะแยะไม่มีเสียหน้าม้าเลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยวมีชุด8ตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกันแถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวันรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ